สวัสดีครับชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนธันวาคม สองพันสิบห้า นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง เราก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่เดวิลนะครับ แล้วก็สิบเหรียญ ไพ่อัศวินถือไม้ ไพ่ The Emperor นะครับ ไพ่ใบสุดท้ายคือเป็นไพ่ Strength ทีนี้เรามาดูกันต่อจิตใต้สำนึกของเขานะครับ คิดอย่างไรต่อกับคุณกันบ้าง ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่ Nine of Pentacles โห ไพ่ The High Priestess แล้วก็เป็นไพ่ The World Six of Pentacles ไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ Seven of Wands อิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่เจ็ดถ้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ ไนท์ถือไม้นะครับ ไนท์ถือไม้เนี่ยแปลว่าเขากับคุณนะครับ บางคนอาจจะมีคบกันอยู่ในลักษณะของคนธาตุไฟมากที่สุดนะครับ ก็คือราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูเนาะ และยังมีโอกาสเป็นคนราศีธาตุดินด้วย ราศีพฤษภ ราศีกัน แล้วก็ราศีมังกร มีสองธาตุนี้ที่ค่อนข้างเด่นนะครับ กับในเรื่องของตัวตนของความรักความสัมพันธ์ อิทธิพลของไพ่อัศวินถือไม้เนี่ยแปลว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกในเรื่องของ passion ในเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆ ที่อยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ว่องไวเหมือนกันนะ จริงๆแล้วเขากับคุณเนี่ยนะครับมีความรักความปรารถนาซึ่งกันและกันค่อนข้างแบบโดดเด่นทั้งคู่เลย มันแปลว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เขากับคุณเนี่ยต่างฝ่ายต่างที่ต้องการกันและกันมากขึ้น กับในเรื่องของความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นไปได้ อิทธิพลของดาวอังคารคือดาวตัวตนของตัวคุณเองไป ออยู่ ตรงกันข้ามกับลัคนาของคุณเป็นตำแหน่งประนะครับ และเป็นตำแหน่งราชาโชคอยู่ในตำแหน่งเรือนคู่ของตัวคุณเอง คุณอาจจะอ่อนกำลังไปอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ แล้วถอยหลังด้วยทำให้ความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเอง อาจจะดูเหมือนอยู่ใกล้แต่ก็เหมือนอยู่ไกล เพราะว่า ดาวประจำตัวคุณไปอยู่ในเรือนคู่มันแปลว่าคุณไปถึงคู่เลยนะแต่มันถอยหลังมันแปลว่าถึงแม้เราจะอยู่ใกล้กับเขามากเท่าไหร่แต่ความสัมพันธ์มันอาจจะยังดูห่างไกลบ้างนะครับในความรู้สึกในสิ่งต่างๆหรืออาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปความว่าเป็นประมันแปลว่าไม่ต่อเนื่องมันแปลว่าคุณกับเขาเนี่ยถึงแม้จะอยู่ด้วยกันถึงแม้จะมีความสัมพันธ์อะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีการพัฒนามีการเติบโตแต่มันก็ต้องใช้เวลากับการเข้าใจการดูแลการเอาใจใส่กันและกันมากขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่งมีไพ่อัศวินถือเหรียญอัศวินถือเหรียญเนี่ยคือเป็นอัศวินที่ช้าแต่ชัวร์นะครับเป็นคนที่อาจจะดูเหมือนนิ่งๆเงียบๆแต่คิดอะไรแล้วทำแบบนั้นเลยแบบนั้นเป็นต้นถ้าเขาบอกว่ารักคือรักถ้าเขาบอกไม่รักก็คือไม่รักดังนั้นเนี่ยคืออัศวินธาตุดินคือเขาเรียกว่าจริงจังจริงใจตรงต่อกับสิ่งที่คิดนะพูดได้ง่ายนะครับจะไม่ค่อยเสแสร้งมากมายนะครับอาจจะมีบ้างแต่ก็ไม่เยอะแต่ส่วนมากก็จะเป็นความลักษณะของความมั่นคงถ้าเกิดเขาหลุดออกจากปากว่า ถ้าเขาต้องการที่จะให้ commit คุณก็มีโอกาสจะได้ commit นะครับถ้าเขาบอกเขาจะแต่งงานก็มีโอกาสจะได้แต่งงานนะเพราะว่าไพ่อัศวินถือเหรียญเนี่ยคือไพ่ของการที่เขายัง กอดรัดคุณไว้เห็นปะนะครับตรงเนี้ยเหรียญมันคือความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยแต่ม้าเนี่ยมันหยุดนิ่งม้าไม่ได้เดินอัศวินทั้งหมดสี่ธาตุมีธาตุดินธาตุ ไฟนะก็ธาตุลมธาตุน้ำใช่ไหมครับนี่ธาตุไฟคือวิ่งทะยานเลยแต่ธาตุดินเนี่ยเดินช้าเหลือเกินนะครับมันแปลว่ากว่าเราจะได้ความสัมพันธ์ที่ที่ชัดเจนที่ดีหรือที่ต้องการเนี่ยมันอาจจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคนิดนึงกับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับบางทีเราอาจจะต้องใช้เวลากับการอดทนบ้างถ้าเราต้องการที่จะให้เขาเป็นตัวจริงสำหรับเราเนี่ยไพ่ The Emperor เกิดขึ้น The Emperor เนี่ยเป็นตัวแทนของความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับตัวจริงของกันและกันจริงๆขึ้นถ้ามันเป็น The Empress ด้วยนะจะดีมากเลยแต่ในสำหรับนี้ขึ้น The High Priestess นะครับมันแปลว่า จริงๆแล้วคุณกับเขาก็อาจจะรักกันอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแต่บางคนนะครับอาจจะยังมีความสัมพันธ์ที่ยังดูไม่ชัดเจนนะครับแล้วคุณนะครับอาจจะยังต้องการสิ่งต่างๆที่อยากจะตอบโจทย์แต่ผมก็บอกเลยนะครับว่ามันยังมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีได้เพียงแต่คุณก็อาจจะต้องใช้เวลากับเงื่อนไขการเวลานิดนึงคุณยังมีโอกาสเป็นตัวจริงของเขาได้แต่อาจจะยังไม่ใช่ครึ่งเดือนแรกของเดือนนี้ต้องค่อยๆประคองไปก่อนการที่เขายังไม่ให้สถานะกับความรักความสัมพันธ์เนี่ย บางคนอาจจะมี third party เข้ามาเกี่ยวข้องแต่เดี๋ยวผมพูดท้ายคลิปนิดนึงเนาะตอนนี้จะบอกว่าคุณยังมีโอกาสมีความสุขความสมหวังที่ดีได้นะแล้วก็สามารถที่จะยังมีความสุขความมั่นคงกับความรักความสัมพันธ์ได้เพียงแต่บางทีคุณอาจจะต้องพยายาม ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างตามที่ไพ่บอกแล้วคุณอาจจะค้นพบกับความรู้สึกกับสิ่งดีๆกับชีวิตของตัวคุณเองมากขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้เพราะมันยังมีไพ่ใบนี้เลยสิบเหรียญสิบเหรียญในที่นี้มันคือความสุขความสมหวังความบริบูรณ์เห็นไหมครับถ้าคุณอดทนคุณรอคอยจากอัศวินถือเหรียญได้คุณจะเติบโตและพัฒนาถึงสิบเหรียญเลยสิบเหรียญเนี่ยสังเกตดูว่าคุณกับเขาเนี่ยสามารถที่จะรักกันอยู่ด้วยกันนะครับโอบอุ้มกันและกันที่ดีเห็นไหมครับแบบนี้เป็นต้นไพ่ไม่โฟกัสนี่โฟกัสแล้วนะครับก็คือเนี่ยเห็นครับผู้หญิงคนนี้กำลังซบผู้ชายคนนี้อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้มันหมายถึงบ้านมันหมายถึงครอบครัวสิบเหรียญมันคือความอุดมสมบูรณ์การมีครอบครัวใครที่ปรารถนานะครับสำหรับชาวพิจิกเนี่ยที่อยากจะแต่งงานอยากจะมี commitment หรืออยากจะมีการมั่นหมายคุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันอาจจะไม่ได้แบบ วันสองวันเดือนสองเดือนอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วมันจะประสบความสำเร็จได้สิบเหรียญนะครับเนาะก็ต้องใช้เวลานิดนึงน้อยสุดก็สิบวันนะครับนะครับมากมากสุดก็แหละต้องใช้เวลานิดนึงกับความรักความสัมพันธ์มันมีโอกาสของการลงตัวได้ถ้าคุณใช้เวลากับการเรียนรู้การเข้าใจการปรับคุณต้องรู้จักปรับและเรียนรู้อัศวินถือเหรียญเนี่ยคือการเรียนรู้เพราะเขาถ้าอะไรไม่ชัวร์ก็จะไม่ทำแบบนั้นเป็นต้นดังนั้นเราก็ต้องใช้เวลากับความเข้าใจการเรียนรู้การปรับแล้วคุณจะเป็นคนที่เขารักคุณแล้วก็ต้องการคุณมากที่สุดจากไพ่ The Emperor นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าถ้าเกิดใครมีประเด็นมีปัญหาเนี่ยไพ่บอกว่าจะสามารถเคลียร์ปัญหาได้เพราะไพ่ The World เนี่ยหมายถึงไพ่ของ complete completed นะครับคือความสำเร็จความยิ่งใหญ่ในลักษณะของสิ่งที่คุณต้องการสองใบนี้ถ้ามาพร้อมกันเนี่ยแปลว่ามีโอกาสมั่นหมายมีการแต่งงานแล้วก็มีโอกาสได้ commitment ค่อนข้างสูงเลยหรือใครที่มีประเด็นมีปัญหากันในอดีตก็มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันเดี๋ยวผมจะหาวิธี ในเรื่องของไพ่ของการแก้ไขปัญหาท้ายคลิปนะครับก็ถ้าเกิดใครมีปัญหาก็ดูท้ายคลิปได้เลยนะสำหรับใครที่จะได้การป้องกันการแนะแนวในเรื่องของ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเดี๋ยวจะแนะนำท้ายคลิปเนาะแต่ว่าตอนนี้มันยังมีโอกาสที่คุณยังจะมีความสุขความสมหวังร่วมกันได้นะถ้าเรารู้จักเปลี่ยนแปลง The World เนี่ยเป็นการสิ้นสุดและการเริ่มต้นยิ่งถ้าเขาเป็นคู่ของคุณนะคุณจะสามารถมีความสุขความสมหวังที่ดีได้มากๆเลยแล้วก็ มีโอกาสของการลงตัวกับความรู้สึกกับสิ่งดีๆอะไรที่ไม่ชัดเจนก็จะชัดเจนขึ้นนะครับประมาณนี้ทีนี้เรามาดูกันในลักษณะของ ความรักความสัมพันธ์เนาะถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ถูกเลือกคุณจะได้รับเลือกแต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช่ ถ้าเกิดเขาไม่ใช่คู่ของคุณคุณอาจจะไม่ถูกเลือกก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยคุณต้องเผื่อใจเอาไว้บ้างอย่าอย่าเขาเรียกว่าอะไรนะอย่า คิดเยอะคิดมากจนเกินไป เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาเป็นไพ่ The High Priestess แล้วก็ไพ่ Seven of Cups เนี่ยมันแปลว่าบางทีเราอาจจะมีโอกาสของการแบบคิดเยอะคิดมากเกินไป ไพ่นี้คือไพ่ของความเซนซิทีฟนะครับ ราชินีพระจันทร์นะ แล้วก็เป็นไพ่ Seven of Cups คือความรู้สึกที่หลากหลาย คือคิดแล้วมันไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดอะคิดอะไรแล้วอาจจะแบบใช้จินตนาการอารมณ์ความรู้สึกมากกว่านะครับ พูดง่ายคือก็คือใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลนั่นเอง มันอาจจะเป็นความรู้สึกในสิ่งต่างๆเหล่านี้ ดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่า หกเหรียญเนี่ยแปลว่าบางทีเนี่ยถ้าตัวคุณเองเป็นผู้ที่โชคดี เลือกคนที่ถูกต้อง คุณจะเป็นฝ่ายที่ถูกเลือก แต่ถ้าเกิดคุณเลือกเป็นคนที่ไม่ใช่คู่ของคุณ คุณก็อาจจะเป็นคนที่เฟลไป คนที่ไม่ได้รับเลือกก็ได้เช่นกัน คนที่ถูกเมินก็ได้เช่นกัน ถ้าเขาไม่ใช่คู่ของคุณ ดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าถ้าเขาไม่ใช่คู่ของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็น third party ได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่อาจจะไม่ใช่ความรักความสัมพันธ์ที่ ที่มาก่อนแหละเอาง่ายๆนะครับ หรือคุณอาจจะมาในจังหวะที่ดี แต่เขาอาจจะกลับไปหาคนเก่าก็อาจจะเป็นไปได้ ต้องระมัดระวังนิดนึง ไพ่แนะนำว่าใครที่มี third party หรือตัวคุณเองกำลังตกเป็น third party ซะเอง ก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะสถานะความรักของคุณมันไม่ชัดเจนนะครับ มันก็อาจจะทำให้ตัวคุณเนี่ยมีความรักความสัมพันธ์ที่ละสัมละสาย ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ลงตัว ความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องใช้เวลากับการเข้าใจ การดูแลสิ่งต่างๆ การเติมเต็มนะครับ แบบนั้นเป็นต้น แต่ถ้าเกิดคุณกำลังตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ยากลำบากแบบนี้ จริงๆผมไม่อยากให้คุณเข้าไปร่วมวิบากกรรมกับความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์ตรงนี้ เพราะคุณต้องกล้าเผชิญหน้ากับความจริงนิดนึงนะ สำหรับใครที่ ตกเป็น third party นะครับ หรือกำลังมี third party เข้ามาเกี่ยวข้อง เราควรจะต้องพยายามทำใจให้มากๆเลย แล้วอย่าคาดหวังกับความรู้สึกกับสิ่งต่างๆ ที่อยากจะให้เขากลับมารักเราชอบเราเหมือนเดิมเนี่ย มันมีโอกาสก็จริง แต่มันก็ต้องเขาเรียกว่า ห้าสิบห้าสิบ นะ อืม คุณต้องเผื่อใจเอาไว้ทั้งใครที่ยิ่งเป็น third party ซะเองเนี่ย เป็น เป็นบุคคลที่สามที่ไปแทรกแซงคนอื่น โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ เพราะตอนที่คุณคบเขาอาจจะโสดไง ถูกไหม แต่อยู่ๆแฟนกลับมาเขาก็กลับไปหาคนนั้น มันก็ทำให้เราเป็น third party ซะเองนะครับ เอ่อ อย่างบริสุทธิ์เนี่ย เพราะเราไม่ได้ไปแบบเหมือนแย่งใครตั้งแต่แรก แต่เขากลับไปหาคนนั้นเองแบบเนี้ย มันก็อาจจะเป็นแบบสิ่งที่เราต้องก้ำกลืนฝืนทนเนาะ ดังนั้นคุณก็ต้องกล้าเผชิญหน้ากับความจริง ไพ่ Strength มา Strength เป็นคือเป็นการหาทางออกอะที่ตัวเราต้องรู้จัก รักตัวเองเข้มแข็งก่อน Strength คือความเข้มแข็ง แต่ความเข้มแข็งในที่เนี้ยบางทีเข้มแข็งเกินไปนะครับ มันก็ไม่ดี เพราะเราอาจจะไปสะกดข่มเขามากเกินไปนะครับ ถ้ามีโดยเฉพาะถ้ามีราชินีถือดาบแต่ดีที่ไม่มีราชินีถือดาบ แต่มี The Emperor เกิดขึ้น The Emperor แปลว่าเราต้องรู้จักปรับปรุง ต้องรู้จักเปลี่ยนแปลง ต้องรู้จักแก้ไขปัญหากับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วใช้สติมากๆกับการดำเนินชีวิต ถ้าคุณมี Third Party บอกไว้อย่างหนึ่งนะครับ สิ่งที่คุณไม่ควรทำก็คือการเรียกร้อง หรือการต่อต้าน ไพ่ใบนี้คือไพ่เจ็ดไม้ บางคนเนี่ยนะครับ ไพ่เจ็ดไม้หมายถึงการต่อต้านการตื้อเขาอยู่ที่อยากจะให้เขากลับมา แล้วเราก็พยายามสะกดข่มเขาอย่างที่บอกว่าเป็นไพ่ Strength ในทางที่ร้าย Strength ในทางที่ดีแปลว่าต้องใช้สติปัญญากับการคิดการแก้ไขปัญหา ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ถ้าประเมินว่าคุณยังมีโอกาสนะครับ กับความรักความสัมพันธ์ที่กลับมาได้ คุณก็ต้องรู้จักจังหวะ รู้จักโอกาสให้ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า เอ่อ เขาไม่ใช่คู่ของเรา หรือเขาไม่โอเค คุณ คือพูดง่ายคือสถานะคุณมันไม่ชัดเจนมานานแล้วเนี่ยนะครับ แล้วคุณได้รับรู้แล้วว่าตอนนี้มี third party ผุดขึ้นมาจริงๆแล้ว อย่างที่คุณคิดเนี่ย มันก็มีโอกาสสุ่มเสี่ยงต่อการที่คุณกับเขาอาจจะมีการจบและเลิกลากันก็ได้ เพราะถ้าเกิดคุณทนอยู่อ่ะ มันจะทำให้ตัวคุณน่ะมีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่สมหวังนะครับ ถ้าเกิดคุณ move on ได้นะครับ ตัดความสัมพันธ์และเริ่มต้นใหม่อาจจะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังอ่อนไหวยัง sensitive ยังอยากให้เขากลับมา คุณก็ต้องพยายามรักตัวเองให้มากก่อนนะครับ อย่างแรกเลยคือห้ามทำก็คือการเรียกร้องความสัมพันธ์นะครับ การที่คุณเรียกร้องความสัมพันธ์เนี่ยนะครับ มันอาจจะเป็นความกดดันหรือความรู้สึกที่ อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกเบื่อหน่าย แล้วก็รู้สึกไม่โอเคก็ได้ ทั้งที่เขาเป็นฝ่ายที่ผิด แต่เรากลับเป็นฝ่ายที่ต้องยอม การที่คุณต้องยอมเพราะคุณเป็นฝ่ายเลือก วงเล็บนะครับ คุณเป็นฝ่ายเลือกเขาที่ยังอยากอยู่ต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณ move on ได้ คุณก็ move on ไปเลยนะครับ ไม่ต้องมา negative กับผมนะ สำหรับใครที่เข้มแข็งแล้วอยากจะ move on ก็ move on ไปก็จบ ไม่ต้องมีประเด็น ไม่ต้องมีดราม่า บางคนเนี่ย move on เลือกที่จะ move on แต่ก็ดราม่าอยู่ อันนี้คุณยังไม่ขาดจากกันนะครับ คุณยังมีในเรื่องของกรรมที่ยังผูกพันกันอยู่ คุณยังไม่มีความสุขหรอก เพราะตัวคุณเองยังไม่ปล่อยวางทั้งหมด คุณยัง move on ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ กรรมที่ยังติดตัวคุณอยู่นะ ถ้าเกิดใครยังเดือดยังร้อนยังมาคอมเมนต์ negative อยู่ ทั้งที่บอกว่าจะ move on แต่ยัง negative อยู่ ยังมาบอกเขาไม่ดีแบบนั้นไม่ดีแบบนี้นะ แบบนี้แสดงว่าคุณยัง move on ไม่ได้จริง ดังนั้นคุณยังมีเวรกรรมที่ยังติดผูกติดกันอยู่ ถ้าคุณอยากจะหลุดจากเขาจริงๆ คุณก็ต้องให้อภัยเขา การให้บางคนบอกว่าจะไม่ให้อภัยต่อชีวิตมันก็เรื่องของคุณแต่คุณก็ยังเป็นเวรกรรมติดต่อกันตลอดไปก็แล้วแต่ตัวคุณเพราะคุณเป็นฝ่ายเลือกเองนะครับประมาณนี้นะ อืมก็โอเคแต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะให้ทุกอย่างกลับมาดีเป็นฝ่ายที่ถูกเลือกและมีโอกาสที่จะสมหวังคุณก็ต้องพัฒนาตัวเองนะครับและกล้าเผชิญหน้ากับความจริงและต้องเข้มแข็งกว่านี้นะครับกับความรักความสัมพันธ์ต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขให้มากแล้วตัวคุณเองจะมีความสุขความสมหวังมากกว่าที่เป็นแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ